สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ก็มาพบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้จะมาหาเรื่องรายงานเกี่ยวกับราคายางพาราของวันนี้นั่นเองครับอันดับแรกก็มาเริ่มกันที่น้ำยางสด DRC ไม่ต่ำกว่า 35% วันนี้กิโลกรัมละ 67 บาท 30 สตางค์ครับราคายังทรงตัวนะครับยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคาก็จะอยู่ที่ 65 บาท 91 สตางค์ครับปรับตัวเพิ่มขึ้นมาที่ 22 สตางค์นั่นเองครับยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนราคาก็จะอยู่ที่ 70 บาท 41 สตางค์ครับปรับตัวลดลงไปที่ 59 สตางค์นั่นเองครับแล้วมาดูกันที่ยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้ราคาที่ 49 บาท 30 สตางค์นะครับปรับตัวลดลงไปที่ 10 สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย DRC 50% สดวันนี้ราคาที่ 24 บาท 60 สตางค์ครับปรับลดลงไปที่ 10 สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมงราคาก็จะอยู่ที่ 27 บาท 11 สตางค์ครับปรับลดลงไปที่ 6 สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย DRC 60% ค้างคืนวันนี้ราคาที่ 29 บาท 58 สตางค์นะครับปรับลดลงไปที่ 6 สตางค์นั่นเองครับและยางเครปยางก้อนถ้วยชั้นต่ำวันนี้ราคาที่ 31 บาท 60 สตางค์นะครับวันนี้ก็ยังปรับลดลงไปที่ 10 สตางค์นะครับสำหรับยางก้อนถ้วยวันนี้ก็ปรับตัวลดลงทุกชนิดนะครับผมและสุดท้ายนี้ผมก็จะพาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราไปรับชมตารางการซื้อและขายยางพาราของต่างประเทศพร้อมๆกันเลยนะครับว่าทิศทางจะไปทางไหนขึ้นหรือลงอย่างไรเดี๋ยวเราก็มาชมด้วยกันเลยนะครับ